พอลูกมีหนี้กับธกสก็เลยไม่ผ่านเพราะกลายจะเป็นลุงจะกลายเป็นคนที่มีหนี้ซ้ำซ้อนเนี่ยครับลูกอ่ะเพราะมีหนี้ธกสอยู่แล้วและกองนี้ก็ธกสก็ไปเอาเงินจากธกสอีกอ่ะก็ก็ต้องผ่อนกับธกสอีกอะครับคุณลุง
ก็ดูแลอีก ใช่
อ๋อ
อืมเป็นหนี้ซ้ำซ้อนนะครับคุณลุงครับไม่ผ่านนะ
ครับครับ
ครับผมสวัสดี
แล้วจะมีทางจะมีทางออกทางไหนได้บ้างไหม
ไม่มีทางออกครับลุงก็ต้องหาทาง
จะไปกู้ที่ไหนอีกได้อีกบ้าง
ถามว่าจำเป็นจะต้องซื้อไหม
คุณลุงจะซื้อมา
ไป
ถ้าซื้อก็ไปก่อนหนี้ไปก่อนหนี้นอกระบบมันก็ไม่ดีในระบบเราก็มีหนี้อยู่แล้วนะครับค่อยๆดูไปครับคุณลุงครับค่อยผ่อนหนักผ่อนเบาไปนะ
ทำอะไรคะ
ไม่จำเป็นอย่าก่อนหนี้ดีที่สุดและใช้ที่ดินที่เรามีอย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้ที่ดินของคุณลุงอ่ะนะครับมีรายได้ทุกวันนะ ทำนาเนี่ยปีละครั้งสองครั้งมันก็ไม่ได้ทุกวันเสียก็ไม่ได้ได้มากก็ไม่แน่เรื่องราคาอีกถูกไหมเออมันมีความเสี่ยงแต่ว่าทำยังไงที่แคบๆหนึ่งงานสองงาน